รอกล้องก่อนแม่ ครับโดนครับนินจาครับ
มาดูครับว่าเหยื่ออะไรครับ
ขึ้นได้พี่
มันกินส้นตีนครับตัวนี้ครับ
สามโล
สามไม่อยู่แล้วน้อง เป็นไงปากเล็กมึงอ่ะ
อืม
เหยื่ออะไรครับดูด้วย
ครับ
ส้นตีนครับ
ดูครับถ่ายส้นตีนให้ดูหน่อย
อ๋อส้นตีนครับผม
สีอะไร
สี
ดูหุ้ม
ไม่รู้ <laughs> ครับนินจาบัวใหญ่ครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บ gripper หน่อยน้อง
อา gripper ดูกับผม
เขาบอกว่าปากมันเล็กตัวมันจะเล็ก มันอยู่ในน้ำครับปลาน่ะ อย่าประมาท เนี่ยเล็กเหรอใหญ่กว่าขากูอีก
โอ้โหแม่งตัวใหญ่
ทำไมผมตามไม่เจอ
มึงยังไม่ถึงไง
แล้วผมก็ไม่รู้เป็นอะไรกับ gripper ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับ ให้ดูชัดๆเอามาดูใกล้ๆหน่อยน้องโอ้ย เต็มปากไหมครับ
ครับส้นตีนครับ
เดี๋ยวนะ อ่าโอเค
อุ้มหน่อย
เล็กหรือเปล่าครับ เล็กไหมครับ ดูขาผม
โชว์บาร์โค้ดหน่อยครับ ดูบาร์โค้ดหน่อย
ส้นตีนครับ ซื้อเลยครับ
เอาซื้อเลยเหรอ
ดูมันแดกครับเนี่ยอืม
เต็มเงี้ยงครับผม
ใช้สวยนะครับเนี่ย โอ้ ห้าได้นะเนี่ยเต้
ได้พี่
ไม้ได้ไม้ด้วยนะ ตีจิบนะครับตีจิบ
โอ้ นี่ครับไม้ครับ
กบส้นตีนสุดยอด
สุดยอดครับ
ครับผม
ปล่อยไหมพี่
ปล่อยครับปล่อย
โอเค
ปล่อยบ่ออื่นนะ
<laughs> รอรอรอเลย
เงียบไง
เอายังไง
ล้างหน้าดิ ถ่ายรูป <laughs>
หยุดเลยนะ
เออหยุดดิมึงยังไม่หยุดอ่ะ
ยังเลย